พระกิ่งหลวงพ่อจรัญ ก้นลายเซ็นนะครับ องค์นี้ได้มากล่องเดิมๆเลยนะครับ กิ่งเสียงดังมาก นี่นะครับ เป็นเนื้อชินเงินนะครับ ด้านหลังจะมีคำว่าเจริญพร รุ่นนี้ ท่านท่านสร้างนะครับปลุกเสกด้วย